โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่องของ GamexCaster อีกแล้วนะคะ อยู่กับคุณแม่เช่นเคย แล้วคุณแม่จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Escape มิสเตอร์ Fast Food Helping มิสเตอร์ Nugget นะคะ หรือหรือช่วยเหลือน้องนักเก็ตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ดูซิตอนนี้เหมือนว่าแม่จะติดกับดักแล้วเนี่ย สถานที่แห่งนี้มันเป็นที่ไหนกันนะ ยินดีต้อนรับนะ ฉันชื่อแอน ยินดีที่เราได้พบคุณ แล้วไงต่อ โอเค แล้วฉันจะช่วยเขาได้ยังไงอะแอน ฉันเหมือนฉันถูกกักตัวที่นี่นะเนี่ย อ้อ คุณรู้ ว่าที่นี่มันสนุกขนาดไหน อืม ฉันว่าไม่ใช่นะ รีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ ก่อนที่มันจะสายไป อุ๊ย นางนั่นมันเป็นคนร้าย นางคัพเค้ก เราต้องตามคนนั้นไปอย่างนั้นน่ะเหรอ อ้าย รู้สึกว่าเหมือนจะมือ สัตว์ประหลาดสองตัวตามเรามานะ แต่ว่าเราต้องรีบว่ายน้ำหนีดีกว่านะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ชั้นใต้ดินแล้วนะเนี่ย โอ้ยแย่เลย แล้วจะขึ้นทางไหนอะ อุ้ยทางนั้นมีบันได เดี๋ยวดูก่อนนะคะ สำรวจก่อนนะคะเด็กๆ โอเคนะ อันนี้ลูกบอลอะไรเก็บได้ไหม โอ้ นี่มันมีอันนี้ด้วย ลูกบอลนะคะ คัพเค้กนะ บูคัพเค้กเนาะ โอ้ย อะไรอะ ทำไมมีคนยืนรออยู่ตรงนี้ เหมือนว่าจะมี มิสเตอร์เรนโบว์แฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะคะ รีบหนีดีกว่านะ น่าจะ bug หรือเปล่า ไม่ก็ไม่มั่นใจ แต่ทำไมมันกระตุกจังเลยอะเด็กๆ โอ๊ยตายแล้ว แอนดี้เหรอ ต้องระมัดระวังนะเนี่ย รีบหนีออกจากที่นี่กันดีกว่านะคะ มันเป็นกับดักเนาะ แต่ว่าทางนึงเราก็ต้องไปช่วยมิสเตอร์นักเก็ตด้วยนะ อะไรเนี่ย ทางทำไมโหดจังเลย โอ้ย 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 จะหล่น สรุปแล้วมิสเตอร์คัพเค้กหลอกเรามาที่นี่นะคะเนี่ย ไม่ใช่มิสเตอร์นะ น่าจะเป็นมิสซิสนะคะ น่าจะเป็นผู้หญิงนะคะ มิสเตอร์ ไอ้มิสซิสนะคะ แล้วยังไงต่อเนี่ย ต้องโดดขึ้นอันใหญ่เหรอ โอ้ตายแล้วทำไมหลอกหลอนจังเลย น่ากลัวมาก ดูสิ เออ เราต้องหาทางออกจากที่นี่ แต่ทำไมมีกองขยะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีลมร้อนด้วยนะเนี่ย โอ้ยรีบไปดีกว่า เหมือนว่าเราจะต้อง เราจะต้องออกจากทางท่อสิ ใช่ไหม โอ้ยมีตัวสแกนด้วย แย่ ฮะ ตัวอะไรอ่ะ สวัสดี สวัสดี ฉันสุดเยอะ ฉันรู้สึกยินดีมากๆมากๆมากๆเลยที่จะได้เป็นเพื่อนกับเธอนะ มาเล่นกันเถอะ โอ้ยพวกเรา มัฟฟินนะคะพวกเราไม่เป็นเพื่อนกับเธอหรอก ได้โปรดเป็นเพื่อนกับฉันเถอะ แค่เล่นด้วยกันเกมเดียวเอง เธอจะต้อง อะไรเนี่ย <laughs> มันจะระเบิดเหรอ หาปุ่มที่หาทางออกให้ทันเหรอ เขาบอกให้แม่หาปุ่ม หาปุ่ม หาปุ่มที่ซ่อนอยู่นะคะเด็กๆ ตายหาซะแล้ว หาปุ่มที่ซ่อนอยู่อย่างนั้นน่ะเหรอ หาปุ่มที่ซ่อนอยู่เท่านั้นเราถึงจะไปทางโน้นได้ คืออะไรวะเนี่ย มันต้องมีผีแน่เลยนะ โอ๊ยเนี่ยเหรอปุ่มเนี้ยเหรอ ทำไมมันหาง่ายจังเลย อ้าวช่วยด้วยมันตามมาแล้ว อ้ายมันหลอกให้เราไปกดปุ่ม เออ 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 เธออยู่ที่ไหน เธอกำลังจะไปที่ไหน รอฉันด้วย ฉันยังเล่นเกมไม่เสร็จเลย ฉันขอโทษด้วยนะ ฉันไม่มีเวลาแล้ว ฉันต้องไปแล้วล่ะ โอเค ได้โปรดเล่นกับฉันก่อน อีกสักครั้งได้ไหม โอ้ย ไม่ได้หรอก แต่ว่าเดี๋ยวก็เล่นด้วยก็ได้นะ โอเค เกมนี้สนุกมากๆเลย <laughs> สนุกเหรอ ใช่เหรอ อ้าวแล้วเราจะไปยังไงอะ กดตุ่มอีกแล้วเหรอ อู้ทำไมมัน อ้า อะไรเนี่ย อุ้ยตายแล้วมันมีการหลอกหลอนด้วยนะคะเนี่ย โอ้ยตายแล้ว อ้า มันอยู่ไหน รีบไปดีกว่า แล้วกดตุ่มยังเนี่ย ตุ่ม ตุ่มบุ๋มลงไปหรือยัง โอ้ตายแล้วรีบไปดีกว่า เอาแล้วทางออกอยู่ไหนอะทีเนี้ยเอา ทางออกอยู่ไหนฮัลโหล โอ้ตายแล้วมันหลอกแม่มานะเนี่ย ไปดีกว่านะคะ โอเคเจอแล้วเนาะ อ้า หยุดนะ เล่นกับฉันก่อนได้ไหม ได้โปรดนะคะ เกมอะไรอีกเนาะบัดเนี่ย อืม ฉันขอเวลาหยุดก่อนได้ไหมได้โปรด อันนี้จะไปยังไงอ่ะ ไหนบอกว่าแค่เล่นไง แม่ว่ามันไม่ได้เล่นแล้วล่ะอันนี้มันเรียกว่าฆ่าแล้วนะคะโอ้มันมีตุ่มอยู่ตรงนั้นเนาะระวังเนาะ ไฟแดงๆด้วยนะคะไปดีกว่า มีไหม โอเคนะคะ โอ้ยขนลุกเลยนะเนี่ย มันดักอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอ้า อะไรเนี่ยโอ้ยตายแล้วต้องต้องวิ่งด้วยความเร็วเหรอเนี่ย ตายละ ดูสิ อันตรายมากเลยรีบโดดลงไปดีกว่าอ้ายไม่ไหวแล้ว เหมือนจะโดนหลอกนะเนี่ย มิสเตอร์มิสเตอร์มัฟฟินหลอกแม่หลายรอบเลยนะคะเนี่ยเอาหัวหลุดเองเลยนะคะ โอเค โอ้กระตุกมากเลยนะคะเด็กๆแต่ดีอยู่นะเขามี checkpoint บอกระยะไกลเลยแม่ก็จะไม่ค่อยหลงเท่าไหร่เนาะ โอ้ยตายแล้ว มิสเตอร์นักเก็ตอยู่ที่ไหนกันนะเนี่ย อะไรอะ โอ้ยพวกเราโดนปิดทางอย่างนั้นน่ะเหรอทางออก แล้วอยู่ที่นี่นานไม่ได้แล้วล่ะ ฉันไม่สามารถเชื่อได้เลยว่าที่นี่จะมีทางออก พวกเราต้องออกไปจากที่นี่ทางเมื่อไหร่กันนะ เราต้องอยู่ที่นี่ให้ได้ ขอบคุณนะ ที่ช่วยเหลือ โอ้ยไม่เป็นไร ดูสิ ทางนู้นอ้ายอ้ายช่วยด้วย อ้าย มัฟฟิน มัฟฟิน ว่าตายแล้วรู้สึกว่ามัฟฟินมัฟฟินจะโดนโยนลงไปในบ่อลาวานะคะเนี่ย ตายแล้ว ไม่ต้อง อุ้ยตายแล้วทำยังไงอะมัฟฟินโดนฆ่าไปแล้วอะ โอ้ย แต่แม่ไม่เห็นมิสเตอร์นักเก็ตเลยนะคะหรือว่าไม่มีมิสเตอร์นักเก็ตหรือว่าเราต้องช่วยมิสเตอร์มัฟฟินก็ไม่รู้เนาะ หรือว่ามิสเตอร์มิสเตอร์นักเก็ต เป็นคนชี้ทางให้เราไปช่วยมิสเตอร์มัฟฟินหรือเปล่านะคะ น่าจะประมาณนั้นอุ๊ยอะไรอยู่วะเนี่ย น่าจะเป็นการบอกข่าวสารนะคะเป็นช่องทางเนาะที่เราเดินเข้ามาในคลิปที่แล้วเนาะ ว่าเออให้เดินไปทางนี้สิ เอ้าเราไม่เห็นทางอ่ะมันมองไม่เห็น โอ้ย แย่เลยนะ ว้าวุ่นเลยนะคะทีนี้ จริงๆแล้วมิสเตอร์นักเก็ตเนี่ย อาจจะบอกว่า มิสเตอร์มัฟฟินกำลัง กำลังแย่กว่านะคะ พวกนั้นเขาโดนขังคุกก็จริงนะคะ แต่ว่า มิสเตอร์มัฟฟินเนี่ยถูกจับตัวไปเลย แต่ตอนนี้นางโดนโยนลงไปในลาวาแล้วว่าสิ แล้วจะทำยังไงอะ โอ้ย อันนี้ โอ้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 ยกระตุกกระตุกกระตุกมากเลยนะคะ ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะเด็กๆ กราฟิกน่าจะแรงเนาะ โอ้ย ต้องค่อยๆไปนะคะ ร่วงมาหลายรอบแล้ว ไปทางไหนวะเนี่ย ทางโน้นเหรอ ใช่เหรอ อึ๊บ โอเค โอ้ยตายแล้ว ทางนู้นมีมีเดี๋ยวนะมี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 เดี๋ยวเดี๋ยวนะมีมิสเตอร์มัฟ มัฟฟินด้วย เอ้ยเออนี่ไง เธอ โอเคได้เหรียญแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นมิสเตอร์คัพเค้กเนาะ เพราะหัวเขาเป็นคัพเค้กนะคะ เอาแล้วจะโดดกลับยังไงวะเนี่ย โอ้ย แย่เลย แล้วไปทางไหนต่อขึ้นไปเหรอ เดี๋ยวนะ นี่มันโลโก้ของมิสเตอร์มัฟฟินเหรอ เพื่อนรัก คนนี้แหละที่โดนโยนลงไปอ่ะ ทำยังไงดี อะไรอึก <laughs> เธอโอเคไหม <laughs> ช่วยฉันด้วย ฉันกลัว แม่รู้สึกว่าแม่น่ะ แม่รู้สึกว่าแม่กลัวนางนั่นมากกว่านะคะ แม่ไม่ได้กลัว แม่ไม่ได้ แม่ไม่ได้กลัวมิสเตอร์ มิสเตอร์ฟาสต์ฟู้ดแล้วนะ แม่กลัวนางนั่นมากกว่านะคะ อะไรเนี่ย ไม่ต้องกังวลไปนะ ฉันจะช่วยเธอเอง อ่า อ่าฮ่าฮ่าฮ่า อ่า อีนางนี่มาหลอกฉัน <laughs> มันหลอกแม่นะคะ อีนางนี่เนี่ย โอ้ย หลอกจนโดดหล่นเลย ตายแล้ว แล้วมันโดดไม่ผ่านมันกระตุกแล้วเนี่ย เด็กๆมันกระตุกนะคะ สรุปแล้วนางนั่นมันเป็น มันมันมันหลอกเรานะ ร้ายมากเลยนะคะ รูปร่างมันเหมือนมิสเตอร์แคปเลยนะ ตัวอะไรอีกบ้าเนี่ย เดเนียล เธอจะกลับมาที่นี่ทำไม หลังจากทุกอย่างจะเป็นของเรา ทำไมเหรอ เธอบาดเจ็บเหรอ เพื่อนรัก อะไรอ่ะ แม่ไม่เข้าใจนะคะ แม่แปลไม่เข้าใจเหมือนกัน มันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ เอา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 มันมีตัวเดินผ่านด้วยเดี๋ยวทำไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันมีทางไปทางนู้นด้วยเหรอ แสดงว่ามันต้องมีเหรียญนะดิ ใช่ไหม มีเหรียญไหม อ้าว ไม่เห็นมีเหรียญเลย ไม่มีเหรียญเหรอ โอเคนะคะ ไม่น่าจะมีเหรียญเนาะ โดนหลอกไปแล้ว อยู่ทางนี้ ทางไหนเหรอ อยู่ทางไหน ทางนี้ ทางนี้ ทางไหน อันนี้ทางที่เรามาเนี่ย เออ แม่หลงแล้ว แย่เลย เลี้ยวขวานะคะ น่าจะเป็นเขาวงกตเนาะ ขึ้นบันไดไปดีกว่านะคะ มันมีสองทางเอ้ย เดี๋ยวนะ มิสเตอร์คัพเค้กแฮมเมอร์บัตเกิต มันมีมิสเตอร์หลายมิสอ๋ออะไรเนี่ย แดเนียล ดีใจนะที่ได้เจอกันอีกแล้ว ไม่นะ แบม คุณทำให้เพื่อนของพวกเราเจ็บ ฉันไม่เข้าใจ เธอหมายถึงอะไร เกี่ยวกับความเจ็บ ฉันรู้ ฉันรู้ ฉันทำให้พวกเธอเจ็บมากกว่านี้อีก <laughs> อุ้ยตายห่าแล้วทางไหนวะเนี่ย อุ้ยตายห่าแล้ว ทางนี้เหรอ ต้องกดตุ่มเหรอ โอ้ยมันดักหน้าประตูอ้าย แล้วประตูทางไหนเป็นประตูที่แท้จริง โอ้ยต้องกดตุ่มอีกแล้วเหรอ ต้องกดตุ่มสามตุ่มเหรอเปิดประตูดิโอ้ยหนีดีกว่า ว้าย โอ้ยต้องหาทางออกแล้วแม่ว่าไม่ไหวแล้ว โอ้ยอะไรอีก พวกแกไม่มีทางออกจากที่นี่หรอกนะ มิส คุณจะต้องเป็นเพื่อนกับฉัน สรุปแล้วนางที่อยู่ นางที่พาเรามาเนี่ย นาง นางก็เป็นคนที่หลอกเราเข้ามาอีกคนนึงนะคะ เขาบอกว่าเราไม่สามารถออกไปจากที่นี้ได้นะคะ แม่ภาคเหนือแล้วโอเค ตายหาแล้วไปทางไหนต่อวะเนี่ย เอา อ้าวตกใจนานไม่ได้นะคะ เพราะว่า เราต้องไปต่อเนาะ โอเค โอ้ยไม่ไหวแล้ว เราต้องกดตุ่มอีกแล้วเหรอ ที่หนึ่งอ้า แกทำอะไรกับฉัน อ้า เละเลยนะคะ จบสิ้นสักที ขอโทษด้วยนะมัฟฟิน ฉันไม่อยากจะ รักษาเธอไว้นะคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่หยุดทุกอย่างเพื่อเป็นอิสระ จากความมืดนะคะ ไนท์แมร์นะคะ ไม่ต้องรีบออกไปจากที่นี่ดีกว่า เราต้อง escape ด้วยนะคะ สรุปแล้วมิสเตอร์นักเก็ต ให้เรามาเนี่ย แต่ว่ามันเหมือนกับว่าให้มาช่วยแต่สุดท้ายแล้วมิสเตอร์นักเก็ตก็ตายนะ เพราะว่าโดนโยนลงไปในนั้นนะคะ แล้วมิสเตอร์มัฟฟินที่อยู่หน้าทาง เอ่อ หน้าทางประตูที่มาต้อนรับเราอ่ะ จริงๆแล้วก็คือเหมือนหลอกล่อให้เราเข้ามาตายนะคะ น่าจะประมาณนี้เนาะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อ้าย โอ๊ย ฉันจะจัดการแก ไม่มีทางหรอกนะล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย อย่าทำอย่างนั้นเลย มันสายเกินไปซะแล้วอ้าเอาปืนมาเนี่ย เอาปืนมา เอาปืนแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะคะเนี่ย โอ้ยตายแล้วเลือดต้องหกพันแล้วทำไมแม่ยิงไม่โดนเลยวะเนี่ย เอา โอ้ยตายแล้ว โอ้ โอ้โห ต้องยิงหกสิบรอบเลยเหรอเนี่ย โอเค มันอัดได้อยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ ยิงยิงยิงเอา เดี๋ยวเราเป็นบุคคลที่หนึ่งดูก่อน โอเค เป็นบุคคลที่หนึ่งก็ไม่ต่างกันนะคะ โอเค แบบไกลดีกว่านะคะ โอ้ยตายแล้ว มันมีเสียงนะคะเด็กๆ แต่แม่ไม่ได้เปิดนะคะ เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์เนาะ โอเค โอ้ยตายแล้ว มันเหมือนมันรวมร่างปีศาจทั้งหมดที่อยู่ใน เอ่อ ท่อระบายน้ำแห่งนี้นะคะ ในร่างเดียวกันเลยนะ ใครนะเป็นคนสร้างมิสเตอร์ฟาสต์ฟู้ดขึ้นมาเนี่ย มันเป็นแผนร้ายของใครกันแน่ รีบอัดก่อนนะคะตอนนี้ โอ้ยแต่แล้วมันประชิดเราแล้ว โอ้ย โดน damage โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก โอ้ยทำไมเลือดมันไม่ลดเลยเด็กๆ เราต้องยิงทางอื่นเหรอ อ้าวยิงไม่โดน เหลือยี่สิบสองครั้ง โอ้ยมันโดนตัวเองอะดิ <laughs> โอ้ย แม่งงเลยนะคะเนี่ย ยิงโดนตัวเองนะคะ โอ้ยลูกระเบิดมาแล้ว อีกแปดครั้ง แต่ตอนนี้ต้องหยุดยิงตัวเองก่อนนะแม่ว่านะ <laughs> โอ้ย อีกครั้งสุดท้าย โอเค โอ้ย ตายแล้วมันหล่นอะไรข้างๆฉันเนี่ย เกือบโดนฉันแล้ว รีบออกไปกันเถอะ ไม่ไหวแล้ว เราช่วยมิสเตอร์คัพเค้กไม่ได้นะคะ โอ้ย ต้องรีบหาทางออก เหมือนมีวิญญาณเลเซอร์ของคัพเค้กมัฟฟินอยู่นะคะ ต้องระมัดระวัง โอ้ยฉันไม่อยากเชื่อเลยนะเนี่ยว่าจะได้มาที่เนี่ย แต่ฉันต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ วิญญาณร้ายทั้งหลายจะเข้าสิงเรานะคะ ไม่สามารถอันนี้ได้เลยนะคะ เราช่วยมิสเตอร์ มิสเตอร์อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ แม่จำไม่ได้แล้ว งงมัฟฟินกับคัพเค้กนะคะ อ๋อนี่ไง มีนักเก็ตที่เหลืออยู่นะคะ ส่วนคนอื่นที่มันอยู่ในห้องนั้นเด็กๆสามารถเข้าไปหาทำเอาเองได้นะลูกนะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า item บางอย่างมันไปแอบไปซ่อนตรงไหนเนาะ เราไม่สามารถซอกได้หมดทุกมุมนะคะ ตัวอะไรอีกเนี่ย แม่ว่าเราอ่ะมาช่วยมิสเตอร์คัพเค้กแน่ๆเลย ใช่ไหมไอตัวที่มันหล่นมิสเตอร์มัฟฟินหรือคัพเค้กแม่ดูไม่ออกนะคะ ปล่อยไปเถอะเนาะ ต้องมาช่วยมิสเตอร์สักคนหนึ่งเนาะไอ้อะไรอีกเนี่ย สวัสดีเพื่อนรัก <laughs> อย่างอีกเนาะบัดเนี่ย ฉันรู้สึกมีความสุขมากๆเลยที่สามารถจับตัวของคุณมาได้ ก่อนที่คุณจะหนีไป <laughs> โอ๊ยอย่างอีกเนาะบัดนี้แม่บอกอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ฉันจะพา ฉันจะไม่พาคุณออกไปจากที่นี่หรอก จะเจอคุณอยู่ที่นี่ตลอดไป <laughs> โอ้ย เล่นเกมอะไรอีกเนาะบัดนี้แม่ว่าอย่างนี้นะคะ มาเล่นเกมกันเถอะ โอเค มันยอดเยี่ยมจริงๆเลย แล้วมาเล่นเกมกันดีกว่า ต้องยิงอีนังนี่อีกสี่สิบครั้งเหรอเนี่ย โอ้ยตายแล้วมันมี damage ด้วย โอ้ยโอ้ยแล้วเราจะทำไงอะโอ้ยตายแล้ว ยิงตัวนู้นเสร็จก็ต้องมายิงตรงนี้เหรอเนี่ย มันมี โอ้โห มันมีหลาย มันมีหลายศพเลยนะคะ ยิงอัดไปเลย อุ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 นะ เดี๋ยวนะเด็กๆ รู้สึกว่า damage มันจะแรงมากเลยนะ แม่จะขีดแล้วอะตายก่อนไหม ลองตายก่อนไหม ลองตายก่อนนะ เออ ลองตาย โอ้ เออ ลองตายก่อนนะคะ โอ้แย่จัง โอ้ เราต้องไปยิงมันใหม่ด้วยนะคะเนี่ย โอ้ย ปืนมาแล้ว เนี่ยประเด็นคือมันปืนอ่ะ มันไม่ยิงไม่โดนนะคะ มันยิงไม่โดน มันโดนตัวเองเนาะ ก็อัดไปเลยเนี่ย โอ้ยมันแรงเกิน โอ้ย ตายแล้ว เนี่ยมันยิงโดนตัวเองอ่ะ คืออะไร โอ้ย แล้วก็วิ่ง ดูดิ ต้องหันปืนไปหาผีด้วยนะเนี่ย ดูสิ ยากอ่ะ นี่ขนาดโหมดธรรมดานะ ตอนเข้ามามันมีโหมด hardcore ด้วยนะคะ แม่ไม่สามารถเล่นได้เลยนะ อืม เดี๋ยวบุคคลที่หนึ่งได้ไหม มันกระตุกเกินไปนะคะเนี่ย ต้องเล่นอย่างนี้เหรอ เออ ต้องบุคคลที่หนึ่งนะคะ อืม ยิงอัดไปเลย มา แกกับฉันใครจะขิดก่อนกันมาเลย โอ้ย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 ต้องหันหน้ายิงมา โอ้ย อะไรอ่ะ โดนลาวาเหรอ โอ้ย <coughs> ตายแล้ว อืม อืม ยิงอัดไปเลยนะ โอ้ย ไปไม่ได้เลยเด้อ โอ้ยแม่ว่ามันลำบากอยู่นะคะเด็กๆอืม ตายเถอะค่ะ จะได้ไม่ไม่เป็นภาระฉัน เอ้า อย่างวะ โอ้ย เล่นยากจังเลย โอ้ย มันยิง damage ถี่ไปนะแม่ว่านะ มันยิงปืนใส่เราอะถี่ไป ซึ่งเราหลบไม่ได้เลยนะคะเนี่ย โอ้ย ดูดิมันกระตุกมากเลยนะคะ สรุปแม่กับผีใครตายก่อนกันวะแต่ดูทรงแล้วเดี๋ยว ต้องเดินย้อนกลับไปที่มันแคบเกิน ตายเถอะค่ะ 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 สรุป แม่ตายก่อนเขานะคะ อดทนนิดนึงนะคะเด็กๆดูแม่ไปก่อนนะลูก แม่ก็ไม่รู้จะจัดการมันยังไง ด่านมันจำกัดเกินไปเออลาวามันจ้อเกิน จ้อแปลว่าใกล้เกินไปนะคะ ดูดิ แม่จะยิงผีอะเลือดเราอะ นี่ขนาดยิงสี่สิบแล้วเนี่ย ยิงสี่สิบยังยังไม่ค่อยจะรอดเลยนะคะ โอ้ยจะต้องทำยังไงวะ โอ้โอ้โอ้จะตายแล้ว จะตายแล้ว ตายเถอะค่ะ โอ้ย โอ้ย กว่าจะตายได้นะคะ โอ้ยรีบไปดีกว่าแม่ไม่ไหวแล้ว ทางไหนวะเนี่ยเอาทางไหนวะ ทางเก่าเหรอ โอ้ย แย่เลย เหนื่อย กว่าจะผ่านได้นะคะเนี่ย เอียงอีกบ่เนี่ย โอ้ย มันเกินไปแล้วนะเนี่ย ยังไม่หมดอีกเหรอ มากับฉันลงไปข้างล่างกันเถอะ ลงไปข้างล่างงั้นน่ะเหรอ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ท่อนั้นจะเป็นทางออกเหรอ ทำไมคนนี้มาทำดีกับเราล่ะ อ๋อ ฉันรู้ ฉันต้องไปต่อ โอ้ตายแล้วมันมีอะไรหลายอย่างเลยนะคะเนี่ยอะ มีสปีดให้เราปะเนี่ย อย่าบอกนะว่าด่านมันมีอีกอะ อ๋อ โอเคนะคะ อ๋อ ในที่สุดแม่ก็หลบหนีออกมาจากที่นี่และทางท่อนะ แต่ว่ามันมีแม่ว่ามันน่าจะมีภาคสามต่อนะ คิดว่ามันน่าจะมีภาคสามต่อนะคะ เออ เพราะว่านางน่านมันบอกให้เราลงไปในท่อ ในท่อที่แปลว่าทางนู้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ ทุกการดูทุกการไลค์ทุกการคอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้แม่เสมอนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ เออ